พี่ชื่อชลทิตย์ จันทคามครับ ชื่อเล่นชื่อชนนะครับ ก็เป็นอดีตนักเตะ สโมสรชลบุรี FC แล้วก็อดีตทีมชาติไทยด้วยครับ
จุดเริ่มต้นของพี่ชนนะในการสามารถเข้าไปสู่ในแวดวงของกีฬาอาชีพอะพี่ชนเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้เล่นสโมสรชลบุรีอย่างเงี้ยพี่ชนจุดเริ่มต้นยังไงบ้างพี่อยากให้เล่าให้น้องๆทุกคนได้ฟัง
พี่ก็เป็นคน มหาสารคามครับ เป็นคนอีสานเหมือนกัน ก็เข้าไปเรียนอยู่จังหวัดชลบุรี ตั้งแต่ม.1 ไปเรียนโรงเรียนจุฬาภรณ์ครับ ก็ได้เข้าไปเล่น เนี่ยเหมือนพวกเรานี่แหละครับ ได้ไปเล่นไปอยู่โรงเรียนกีฬาโรงเรียนกินนอน ก็ได้ไปซ้อมบอลเรารัก ที่จะไปเล่นฟุตบอล ก็ความฝันก็คืออยากติดทีมชาติ เห็นพวกพี่เขาเล่น เห็นพวกพี่ซิโก้อะไรเขาเล่น ก็อยากติดทีมชาติสักครั้งหนึ่ง พอดี ชลบุรีมันมีสโมสรที่ ใหญ่อยู่แล้ว เราก็อยากเข้าไปเล่นด้วย ทีนี้พอเราได้ไปเรียนที่ชลบุรี แล้วก็ พออยู่ม.4 เทอม 2 ก็ได้เข้าไป ซ้อมกับชุดใหญ่ แล้วความฝันของเรา มันเป็นจริงอ่ะ แล้วพี่ก็เลยตั้งใจที่จะทำว่าเฮ้ยยังไงต้องลง 11 ตัวแรกให้ได้ ในเมื่อเราได้เข้ามาซ้อมกับชุดใหญ่แล้ว ถามว่า มันยากไหม ยากครับ แต่ มันอยู่ที่ความตั้งใจของเราอ่ะเราสู้แค่ไหน ผมเชื่อว่าพวกเราอ่ะลูกอีสาน สู้อยู่แล้ว สู้ทุกคนอยู่แล้ว พี่ก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน แล้วพี่ก็ทำได้ม.4 เทอม 2 พี่ได้เข้าไป พี่มีเงินเดือนแค่ 6,000 ได้เงินเดือน 6,000 เองตอนขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่ชลบุรี
อันนี้ขออนุญาตพี่ชน กี่สิบปีแล้วพี่
น่าจะตอนม.4 ก็
โอ้
16 ปี
16 ปีตอนนั้นกับเงินเดือน6,000ผมเชื่อว่าเผลอๆบางทีเงินเดือนพี่ยังมากกว่าน้องๆหลายๆคนที่เป็นนักกีฬาณตอนนี้อีกถือว่าสูงพอสมควรนะพี่6,000กับเด็กม .4
ใช่ครับเพราะตอนนั้น ตอนม.1 ถึงม.3 เรายังขอตังค์พ่อแม่ซื้อขนมอยู่เลย พอเราขึ้นม.4 มาเทอม 2 เราได้เข้าไปซ้อมกับชุดใหญ่ เรามีเงินเดือน 6,000 เราก็ใช้ ส่งให้พ่อแม่ใช้ซื้อขนมซื้อกิน ตอนนั้น ยังเป็นเด็กยังไม่รู้อะไร ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะทำตามเป้าหมายเราให้ได้ ต้องลง 11 ตัวแรกของชลบุรีให้ได้ คิดอย่างนี้อย่างเดียว แล้วก็ มันก็ทำได้ครับ พออยู่ม.5 ขึ้นมาม.5 เราก็ได้ลงเล่น ได้โอกาสลงเล่น ได้โอกาส พอโอกาสมาถึง พี่ก็คว้ามันไว้เลย พี่ก็ลง 11 ตัวแรกมาจนพี่เลิกเล่นฟุตบอลครับ
ทีนี้พี่ชน ผมเชื่อเลยว่าน้องๆหลายคนเริ่มรู้แล้วว่าพี่ชน เข้าเล่นฟุตบอลตั้งแต่ม.4 เนาะเล่นชลบุรีซ้อมม.4 เทอม2มีเงินเดือน 6,000 บาทแล้วได้โอกาส 11 ตัวจริงทีนี้ แน่นอนว่าความฝันของพี่ชนสำเร็จแล้วคือในการได้เล่นสโมสรชลบุรี และอีกหนึ่งความฝันบ้างเลยพี่ชน ผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยนอกจากเป็นนักกีฬาแล้วอยากเล่นนักกีฬาอยากเล่นกีฬาในสิ่งที่ตัวเองอยากเล่นได้ติดทีมที่ตัวเองอยากติดและแน่นอนอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอยากทำคือติดทีมชาติไทย จุดเริ่มต้นของการติดทีมชาติไทยของพี่ชนบ้างอะพี่มันมาได้ยังไงพี่
ก็จุดเริ่มต้นพอ ปี 2007 ชลบุรีได้แชมป์ แล้วตอนนั้นอายุ น่าจะ 23 24 น่าจะ 24 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ เราได้ ชลบุรีได้แชมป์ไทยลีกแล้วเราก็ได้นักเตะ ดาวรุ่งยอดเยี่ยม แล้วเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปคัดตัวทีมชาติ ครั้งแรกที่ติดทีมชาติเลย ซีเกมที่โคราช แล้วทีมชาติเราทีมชาติไทยเราก็ได้แชมป์แล้วก็ นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นเราก็ได้สร้างขึ้นมาจน มาเป็นชุดใหญ่ได้มาเล่นทีมชาติชุดใหญ่ แล้วก็ ทุกวันนี้ก็เป็นอดีตแล้วครับเป็นอดีตทีมชาติแล้วแต่ก็อยากฝากน้องๆครับความฝันเราอะเราฝันได้ครับแต่อยู่ที่ว่าเราอะ ตั้งใจไหมไม่ใช่เรานอนฝันอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูจะติดทีมชาติไม่มีใคร ไม่คิดแบบนี้แต่คิดแล้วเราต้องลงมือทำด้วยครับทำมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยธงชาติจะมาติดอยู่หน้าอกเรา มันยาก ยากมากเหนื่อยท้อ แต่ อยากให้ทุกคนคิดว่าเฮ้ยเราท้อได้แต่เราไม่ถอยเว้ยเราต้องไปให้ได้เรามันต้องมีสักวันแหละเป็นวันของเราพี่คิดอย่างนี้ตลอดเลยแล้วพอมันมีโอกาสก็อยากให้น้องๆทุกคนคว้ามันไว้ครับโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆ ก็อยากให้น้องๆทุกคนสู้ สู้เท่านั้นแหละครับมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆจำไว้แค่นี้ครับ
น้องๆเชื่อไหมครับว่าเพียงแค่การติดทีมชาติไทย มีแค่ติดทีมชาติไทยนะมีชื่อประกาศทีมชาติไทยน้องรู้ไหมว่าจากเงินเดือน 6,000 บาท พี่เขาสามารถแปลงมูลค่าเงินเดือนได้ถึงเท่าไหร่พี่ให้คนลองทายกันเล่นๆแล้วกันนะ
แจกของไหมครับ
แจกก็ได้มีอะไรแจกบ้างพี่ เอาเป็นแบบ ไม่จำเป็นต้องตัวเลขเป๊ะนะแต่พี่จะให้พี่ชนเป็นคนเฉลยว่าถูกหรือไม่ถูกไม่ต้องเป็นเป๊ะก็คืออาจจะเป็นสมมติ20,000อะไรอย่างนี้ก็แค่ไม่ต้อง 25,000 26,000ไม่ต้องเอาแค่ 20,000 30,000 30,000อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พี่อยากจะถามทุกคนว่าจาก ชื่อของการได้ติดทีมชาติไทยพี่ชนสามารถอัพเงินเดือนตัวเองได้เท่าไหร่มีใครตอบได้บ้าง ยกมือเลย มีใครตอบได้บ้าง มีไหมลองทายกันเล่นๆดู หนูว่าเท่าไหร่ ฮะ 35,000 น้อยหรือมากไปพี่
น้อยน้อยครับ
น้อยไปน้อยไปคนนี้ 50,000พี่
น้อยไปครับ
น้อยไป เอาคนนู้นก่อนคนนู้นก่อนน้องผู้หญิงก่อน300,000
เออถูกเลยครับ
เด็กๆนี่เห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่พี่พูดเนี่ยพี่อยากจะให้ทุกคนลองเก็บไปเป็นแรงบันดาลใจนะว่าโอเคการที่เราลงมือทำกับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพอเราประสบความสำเร็จเราได้ทำแล้วปุ๊บอ่ะมันก็จะมี สิ่งเนี้ยตอบแทนเรากลับมาเพราะฉะนั้นพี่อยากให้น้องๆดูสิ่งที่พี่ชนทำไปแล้วก็ทำให้ได้และแน่นอนว่าการที่พี่ชนเป็นนักเตะอาชีพก้าวสู่ความสำเร็จติดทีมชาติมีเงินเดือนสูงๆมันต้องมีสิ่งไม่ดีตามมาบ้างแหละ น้องๆอยากให้พี่ชนเล่าให้ทุกคนฟังไหมว่าสิ่งไม่ดีสิ่งนั้นมันคืออะไร พี่เชื่อว่าทุกๆคนอยากรู้และอยากจะเอามันเป็นการป้องกันกับตัวเองผมอยากให้พี่ชนลองเล่าในสิ่งที่พอเรามีชื่อเสียงเรามีเงินทองเรามีการติดทีมชาติเราเป็นนักกีฬาทีมชาตินักกีฬาสโมสรใหญ่ๆพี่มันมี อะไรตามมาจากนั้นบ้างพี่
ก็ ผลดีมันก็มีผลเสียก็เยอะครับเพราะว่า หนึ่งเลย พอเราติดทีมชาติเรามีเงินเดือนเยอะเรามีเงินเดือน300,000ไปเที่ยว ผู้หญิง การพนัน เที่ยวกลางคืน ครบครับอันนี้ยกตัวอย่างเลยตัวพี่เองตัวพี่เลยพี่ไม่ต้องมายกตัวอย่างตัวใครเลยเพราะว่าทุกคนถ้าไม่เชื่อก็ลอง search ดู ว่าพี่พูดจริงไหมแล้วมันเป็นจริงไหมพี่แต่ก่อนพี่เที่ยวไม่เช้าไม่เลิกไม่กลับกินเที่ยวจน เที่ยวคืนละ 5-6 หมื่นอ่ะ พี่เที่ยว มันเป็นสิ่งที่อยากจะเอามาถ่ายทอดให้น้องๆฟังว่าเฮ้ย ตังแต่ละบาท แต่ละ อย่างที่เราได้มามันเหนื่อยมากแต่เราเอามากินมาเที่ยวเล่นทุกวันนี้ ตัง100 1,000มีค่ามาก ทุกวันนี้ แต่ก่อนอันนี้พูดถึงยกตัวอย่างแต่ก่อนเรื่องพี่นะ ทั้งกินทั้งเที่ยวเล่นการพนันทุกอย่างเลยครบ จนมาเรามาเสีย ซื้อรถ เราก็ขายรถ มีเพื่อนที่ดีเพื่อนก็เสียเพื่อน เราก็เสียเพื่อน มีแฟนที่ดีเราก็เสียแฟนมีครอบครัวที่ดีเราก็เสียครอบครัว เพราะการพนันเพราะการเที่ยว มันเป็นช่วงชีวิตของวัยรุ่น ช่วงหนึ่งที่มันหลงระเริง อยากให้น้องๆทุกคนฟังแล้วก็ให้เอาไป ดำเนินชีวิตของนักกีฬาทุกคน ทุกคนเคยผ่านจุดที่แย่มาหมดอยู่ที่ว่าเราฟังที่พี่พูดแล้วเราจะเอาไปปรับใช้มันไหม มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยครับเป็นสิ่งที่ ถามว่าเราหลีกเลี่ยงได้ไหม เราหลีกเลี่ยงได้อยู่ที่ ว่าเราจะเลือกคบเพื่อนแบบไหน อยู่ที่ตัวเราครับ ตัวเราเลือกได้ว่าเราจะเล่นไหม เราจะเที่ยวไหม เราจะดื่มไหม มันมีครับรุ่นที่พวกพี่เล่นอยู่มันมี คนที่ไม่เที่ยวไม่กินไม่ดื่ม ไม่เล่นการพนันมีครับแต่ เขา เป็นคนที่ มืออาชีพเล่นอาชีพมากแต่สำหรับพวกพี่ เด็กเสเพ พูดง่ายๆชีวิตลูกผู้ชายมันต้องผ่านกันเกือบทุกคนแต่พอเรารู้แล้วพอพี่พูดแล้ว พวกเราอยากผ่านไหม ให้พวกเรากลับไปคิดครับว่า จากที่เรามีเพื่อนดีๆเราก็จะเสียเพื่อนจากที่เรามีเงินเดือนเยอะๆกลายเป็นเราจะต้องเป็นหนี้ กลายเป็นเราจะต้องเสียแฟนที่ดีอย่างเงี้ยเราคิดเอาว่า เราจะเลือกเอาแบบไหนเพราะว่าทุกคนเราก็ได้แต่พูดได้แต่แนะนำว่าเฮ้ยการพนันมันเป็นสิ่งไม่ดีอยู่แล้ว การเที่ยวกลางคืนมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนักกีฬาอยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาฟุตบอลทุกชนิดกีฬาครับเที่ยวกลางคืนนอนดึก เล่นการพนัน เที่ยวผู้หญิง ยังไงผลเสียตามมาแน่นอนครับก็อยากให้น้องๆคิดว่า พอรู้จักพี่แล้วให้พวกน้องๆคิดซะว่าเฮ้ย มีพี่แนะนำแล้วในทางที่ไม่ดีพี่ก็พูดให้ฟังแล้วเราก็เลือกไปในทางที่มันดีดีกว่าครับก็อยากฝากน้องๆไว้ครับผม
แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่พี่ชนพูดในเรื่องของการพนันเนาะเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า ฟุตบอล คือกีฬาที่เว็บพนันชอบมาก มันเล่นกันง่ายมาก แล้วมันก็สามารถทำเงินให้เขาได้ง่ายมาก ทีนี้พี่ชนในมุมมองของ การพนันกับเกมกีฬาบ้างพี่ชน เมื่อกี้พี่ชนพูดถึงเรื่องการพนันคือสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้น้องๆเข้าไปหลงเกี่ยว ไม่อยากให้ไปเกี่ยวยุ่งเนาะถ้าเราเห็นข่าวตามโลกโซเชียลทั่วไปครับพี่ชน เราจะเห็นข่าวนักกีฬา ถูกระงับการเล่นถูกตัดสิทธิ์ต่างๆนานายกตัวอย่างในพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยครับมีใครรู้จัก กองกลางของทีมชาตินิวคาสเซิลบ้างครับโตเนลลี่ครับที่ย้ายมาจากที่ทีมชาติสโมสรนิวคาสเซิลทีมชาติอิตาลีมีใครรู้จักไหมครับ สโมสรนิวคาสเซิลทีมชาติอิตาลีโตเนลลี่มีใครรู้จักไหมครับ โตเนลลี่อาจจะน้องไม่รู้จักนะโตเนลลี่เป็นหนึ่งในกองกลางที่ค่อนข้างชื่อดังมากๆของสโมสรอิตาลีย้ายมาจากลีกอิตาลีมาเล่นกับนิวคาสเซิลแล้วถือเป็นข่าวฮือฮามากเพราะเขาดังมากแต่สุดท้ายเขาไม่สามารถที่จะเล่นพรีเมียร์ลีกได้เพราะเขาถูกพบว่าเขาเล่นการพนัน ถามว่าน้องๆถามว่าอ้าวแล้วเขาเล่นการพนันแล้วทำไมเขาจะเล่นฟุตบอลไม่ได้ล่ะ พอเมื่อมีการพนันเข้ามา สิ่งที่ตามมาก็คือการล็อกสกอร์ ผลสกอร์ คนคนนั้นอาจจะทำให้เกมหนึ่งเกมเปลี่ยนเลยก็ได้แล้วเว็บพนันก็อาจจะได้ทีนี้มาในมุมมองของพี่ชนบ้างพี่ชนคิดว่า เมื่อมีการพนันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเกมกีฬาโดยเฉพาะเกมกีฬาฟุตบอลในบ้านเราเนี่ย พี่ชนคิดว่ามันส่งผลเสียมากน้อยแค่ไหนพี่
มัน แน่นอนครับมันส่งผลเสียแน่นอนก็อย่างที่บอกอะครับ การที่เราไปเล่นการพนันแล้วทีเนี้ย ที่เราเล่นการพนันเนี่ยอยากจะบอกน้องว่าเราอยากได้ตังค์ใช่ไหมพี่ถึงบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยคำว่าเราทุกคนอยากได้ตังค์ครับพี่ก็อยากได้ตังค์ พี่ก็อยากได้ตังค์ทุกคนอยากได้ตังค์หมดแต่ ได้ตังค์จากการพนันตอนแรกเราได้มา1,000 2,000เราก็ไปเที่ยว ไปกินไปดื่มแต่พอเราเสียมา เพื่อน ช่วยเราไหม ไม่มีใครช่วยครับบอกไปเลยไม่มีใครช่วย เพราะพี่ผ่านมาหมดแล้วพี่กล้าพูดเลยไม่มีใครช่วยครับเราต้องช่วยตัวเอง พวกโต๊ะพวกอะไร พวกเจ้าของเว็บมาตาม ทุกอย่าง มาตามที่จะ อุ้มเรา เพราะเราติดหนี้ เพื่อนโทรไปหาบางทีปิดเครื่องบางทีบอกเฮ้ยกูยังไม่ว่าง หลายสิ่งหลายอย่างมากครับแล้ว มันมีผลกระทบกับ กีฬาของเราด้วยซึ่งพี่เป็นนักกีฬาฟุตบอล พี่ยกตัวอย่างปีไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่ มันมีถ้าแมตช์นั้นถ้าพวกพี่ชนะพวกพี่ได้แชมป์ไทยลีกอีกปีหนึ่งแต่พอดี กรรมการ มีทีมทีมหนึ่งที่พยายาม จ้างกรรมการเพื่อที่จะให้ทีมชลบุรีแพ้ แล้วเขากลายเป็นเขาได้แชมป์อย่างเงี้ยครับ มันมีผล กับทั้งกรรมการกับทั้ง ผู้บริหารทีมกับทั้งนักเตะจ้างนักเตะล้มบอลบ้างจ้างผู้บริหาร เล่นการพนันบ้างเพื่อที่บางที ไปเล่นทีมฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะ เราจะได้เอาตังค์มาบริหารทีมอย่างเงี้ยมีเยอะแยะครับทุกวันนี้มีเยอะก็ อยากเตือนน้องๆก็ ที่มาเล่าให้น้องๆฟังเนี่ยก็ ไม่แน่ครับน้องๆที่นั่งอยู่ทุกคนเนี่ย อาจจะติดทีมชาติ หรือ ติดทีมชาติเสร็จแล้ว อาจจะมานั่งไปสอนต่อน้องๆ เหมือนที่พี่สอนพวกน้องๆอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นได้ครับ
โอเค และนี่ก็คือ ข้อคิดของพี่ชนนะตอนนี้นะครับณวันนี้เลย พี่เชื่อว่าน้องๆได้นั่งฟังพี่ชนพูดเนี่ย หลายๆคนน่าจะเริ่มคิดกันสักเล็กน้อยแล้วแหละว่าตัวเองถ้ามันหลงผิดเข้าไปแล้วอ่ะเราควรจะชักขาตัวเองกลับเข้ามาไหมหรือถ้าตัวเองยังไม่เคยหลงผิดอ่ะมันคือสิ่งที่ไม่ควรจะหลงต่อไปไหมและใครที่กำลังสานฝันตัวเองว่าอยากจะเป็นอาชีพอยากจะติดลีกนั้นลีกนี้อยากติดสโมสรสโมสรนี้พี่ก็เชื่อว่าแรงบันดาลใจของพี่ชนจะสามารถส่งต่อให้น้องๆประสบความสำเร็จในสิ่งที่น้องๆต้องการได้แล้ววันนี้พี่กับพี่ชนก็มาพูดกับน้องๆประมาณนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับขอบคุณพี่ชนมากๆครับที่ให้เกียรติมาร่วมกับเราขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ครับ
ค่ะขอเสียงตบมือให้กับพี่นิกแล้วก็พี่ชนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ขอเชิญทีมงานแล้วก็คุณครูที่อยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันเนาะรอบนี้